สวัสดีครับผม ผมธนวินท์ ศรีวลีทรัพย์นะครับ ธนวินท์พาลุยชมธรรมชาตินะครับ ลุยชมธรรมชาตินะครับ ช่อง YouTube ผมนะครับ ถ้าเกิดเฟซก็ปอสวนผึ้งครับ ช่อง TikTok ก็ปอสวนผึ้งเหมือนกันครับผม อันนี้ผมจะมารีวิวเหมืองเก่าครับ เหมืองร้างครับ เหมืองแร่ดีบุกกับแร่ขาวครับ แร่ขาวนะครับ แร่ขาว แร่ขาวผมยังไม่เคยเจอนะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดู อยู่ข้างล่างนู้นนะครับ บริเวณนี้ที่เห็นอยู่นี่ครับ กินพื้นที่เป็นหมื่นหมื่นไร่นะครับ เป็นภูเขาลูกเดียวนะครับ เป็นพันๆ พันๆ ถึงหมื่นๆ ไร่ครับ กว้างมากครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปรีวิวนะครับ ขึ้นไปข้างบนนี้เขามาทุบเอาเหล็กนะครับ จะหาคือทางช่องทางขึ้นก่อนครับ ไม่รู้จะขึ้นไปทางไหนได้ โอ้ น่าจะขึ้นลำบากอยู่ อันนี้เป็นกรวยนะครับ ที่เขาแร่มันลงมานะครับ ต้องระวังครับ ตาปูมีเยอะนะครับ ถ้าเหยียบไปแล้วก็ขากูนะครับ เดี๋ยวหาทางขึ้นแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวข้างบนจะมองลงมาจะสวยนะครับ ไว้ เป็นเหมืองเก่านะครับ ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับ เมื่อ 50 กว่าปีที่แล้วนะครับ เปลี่ยนมือสามมือนะครับ นี่ครับแร่ขาวครับ แร่ขาวนี้ อันนี้มันยังดูไม่ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะหาที่ดูดีๆ แร่ขาวนะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แร่ขาวนะครับ นี่ครับ อันนี้คือแร่นะครับ เขานำกลับไปไม่หมดนะครับ พอดีเหมืองมันปิดตัวก่อนนะครับ มันหมดสัมปทานก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอาศัยปีนตรงนี้นะครับ ไม้ยังแข็งแรงอยู่เลยครับเนี่ย ดูครับไม้ครับ เมื่อ 50-60 ปีที่แล้ว ไม้ยังแข็งแรงอยู่เลยเพื่อนๆ ถ้าเกิดกล้องผมมันสั่นนะ สั่นไหวอะไรก็ขอโทษเพื่อนๆ ด้วยเนอะ พอดีผมลืมไม้เซลฟี่อีกแล้วครับ ผมเป็นคนขี้ลืม ต้องใช้ปีนครับ ผมจะเอา เดี๋ยวขออนุญาตกล้องนิดนึงครับผม เดี๋ยวผมจะปีนตรงนี้ครับ รอแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับบริเวณพื้นที่ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมนะครับ ผมมาคนเดียวครับ บินเดี่ยวครับ บินเดี่ยวครับผม นี่คือป้อมปราการนะครับ ไม่ใช่ครับ เขาน่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ น่าจะเป็นสายที่แร่มันลงมา ใช่ครับ สายที่แร่มันลงมา พื้นที่ที่กินบริเวณเป็นหมื่นๆไร่นะครับ ขอย้ำนะครับ เป็นหมื่นๆไร่นะครับ ไอ้ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนี้คือ เป็นเหมืองหมดเลยครับ เขาระเบิดหมดเลยครับ ผมถามชาวบ้านแถวนี้ว่าที่แถวนี้เป็นภูเขาทั้งลูกนะครับ ระเบิดเป็นราบเป็นหน้ากลองเลยครับ นี่ของเก่าครับ สวยมาก ที่มองเห็นอยู่นู้นนะครับ ที่ว่าเป็นหินนะครับ ไอ้นั่นคือรอยเขาระเบิดหมดเลยนะครับ หมดเลยครับ เลยหลังเขาลูกนี้ไปครับ เลยหลังเขาลูกนี้ไป เดี๋ยวผมจะหาทางปีนขึ้นไปครับ จะหาบันไดขึ้นไป ว่าจะขึ้นทางไหนมั่งที่ว่าสะดวกมากที่สุดครับ ดูครับ Amazing มาก ใครที่ชอบถ่ายรูปนะครับ ชอบถ่ายรูปของเก่านะครับ มานี่ได้นะครับ สวยมากขอบอก ใครไม่ชอบไม่รู้ แต่ผมคนหนึ่งผมก็ชอบ ผมชอบของโบราณ แต่คนผมไม่ชอบนะครับ โบราณผมไม่ชอบ อันนี้คือฐานอะไรสักอย่างครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ ต้องหาบันไดขึ้นไป ไอ้ช่องที่มันลงมานะครับ น่าจะเป็นแร่ ที่เขาปล่อยแร่ลงมาที่เขากลั่นเสร็จแล้ว เขาทำนั่นครับ ใช่ เพราะไอ้นี่มันเป็นกองแร่อยู่ครับ นี่คือกองแร่นะครับ อันนี้คือใช้ไม่ได้แล้วครับ ผมดูลักษณะแล้วมันจะใช้ไม่ได้ละ ไอ้ทรายพวกนี้ใช้ไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดเราเอามาผสมปูน ไอ้ผสมปูนเทพื้นอะไรนี่ได้หมดเลยครับ ทรายสวยมาก โอเคครับ อย่างนั้นแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนแล้วก็จะรีวิวลงมา ครับผม เพื่อนๆ สวัสดีครับ ถึงแล้วครับ เหมืองร้างครับ เหมืองร้างเก่านะครับ เมื่อ 50 ปีที่แล้วครับ ดูครับ อันนี้เป็นเขาก่อไว้ให้แร่มันลงไปนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไอ้ที่เห็นอยู่นู้นคือเหมืองเก่าหมดเลยนะครับ กินพื้นที่เยอะนะครับ ที่มองเห็นนู้นนะครับ ริบหรี่นะครับ คือสวนผึ้งนะครับ สวนผึ้งจอมบึงครับ ตรงนู้นนะครับ สวนผึ้งจอมบึงลาลีนู่นนะครับ อันนี้ฝนจะตกแล้วนะครับ ดูครับ ฝนจะตกแล้ว ผมมาคนเดียวครับ บินเดี่ยวครับ บินเดี่ยวเช่นเคยครับ ไม่ชอบเป็นภาระใครครับ ไม่ต้องทูลไม่ต้องถามสุขภาพสักคำเลยครับ ถ้าผมมาเนี่ย ถึงป่วยก็จะมาครับ ตีกันกูป่วยนะครับ ตีหม้อบอกด้วย ถึงป่วยก็จะพกพาราไปครับผม ถ้าตีกันกูป่วยนะครับ สโลแกนผมนะครับ ตีกันกูป่วย ตีหม้อบอกด้วย ถึงป่วยกูก็จะพกพาราไปครับ มีหลายช่องครับ ขอนับแป๊บหนึ่งครับ ว่ามีกี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ช่อง มีอยู่หกช่องนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแต่ละช่องนะครับ ไอ้นี่คือสายแร่ที่ลงไปคือ ไอ้สุดท้ายนั่นคือเป็นกรวยนะครับ เป็นกรวย นั่นก็คือจะผ่านตัวนั้นปันตัวกรองอีกทีหนึ่งน่าจะใช่ ผมก็ไม่ได้ศึกษาข้อมูลมาเต็มนะครับ แต่ผมรู้ว่าคนที่สองนั้น คนที่สองน้องชายเป็นรอง ช่วงนั้น คนที่สองครับ เป็นรองนายกแห่งประเทศไทยนะครับ เจ้าของนะครับ ไอ้เจ้าของน้องชายเขาเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะครับ สมัยนั้น เหมืองนี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก ขอบอก ใหญ่ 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 ใหญ่ที่สุดในอำเภอสวนผึ้งนะครับ เจ้าของคนแรกที่ผมถามมานะครับ เป็นเจ้าของกรมอธิบดีทรัพย์ธรณีนะครับ ใช่ เจ้าของคนแรกเหมืองนี้นะครับ เหมืองคนแรก แต่ผมยังไม่ทราบชื่อ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลก่อน ข้อมูลอยู่ที่วัดครับ เขาติดไอ้นี่ไว้ ติดภาพเอาไว้เก่าๆ ก่อนที่เหมืองจะปิดตัวลงนะครับ ไอ้นั่นคือผมหา น่าจะเป็นอันแรกเลยครับ ที่เขาผ่านแร่มา แต่ผมหาช่องทางขึ้นไม่เจอครับ เดี๋ยวผมจะลองหาช่องทางขึ้นให้ได้ครับ น่าจะเป็นฝั่งนู้นจะขึ้นได้อยู่ ใช่ ไอ้กำแพงเขาที่เขาแก่ก่อขึ้นมานี่น่าจะเป็นล็อกไอ้พวกแร่เอาไว้นะครับ <coughs> เพื่อไม่ให้ไหลไปที่อื่น ยังมีแบบนี้อีกหลายที่ครับ มีนู้นอีกที่หนึ่งครับ ใหญ่ ใหญ่โตกว่านี้ครับ วันนั้นผมขึ้นไป ผมมารีวิวรอบหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าไอ้นี่ฝนมันตกครับ วันนี้ก็ฝนตกอีกครับ แต่วันนี้พร้อมครับ power bank พร้อม คนพร้อม รถพร้อม น้ำมันหมด ไม่ใช่ครับ น้ำมันไม่หมดครับ น้ำมันเต็มถัง เพื่อนบอกว่าให้กล้องค่อยๆเดินครับ ช้าๆ ก็บอกช้าๆ ย้ำนะครับ แถวนี้นะครับ เขาว่าเป็นภูเขาลูกเดียวนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นภูเขาลูกเดียวทั้งหมดที่ว่ามองเห็นนี่ เขาระเบิดจนเป็นราบเป็นหน้ากลองแบบนี้เลยครับ กินพื้นที่ไปนู่นครับ ข้างหลังนู่นครับ ข้างหลังที่ว่ามีโรงเรียนอีกครับ ใช่ เพราะว่าไอ้เหมืองนี้เปิดมาประมาณ ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดแหละครับ ใช่ อันนี้ก็นับไปก็ประมาณ 50 กว่าปีครับ 50 ถึง 60 ปีน่าจะได้อยู่ ถ้าไม่ถึงก็น่าจะใกล้เคียงครับผม อันนี้จะถ่ายดูบริเวณ ข้างล่างนู้นก็ใช่นะครับ ที่มีดงยูคาข้างล่างนู้นก็ใช่หมดเลยครับ ใช่หมดเลยครับ อันนั้นเป็นแอ่งน้ำ เป็นสระน้ำ ก็น้ำจะอยู่ตลอดปีตลอดชาติเลยนะครับ เอาเพื่อนๆ เอาคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันยาวเกินนะครับ ยาวเกิน เดี๋ยวผมจะลงเฟซไม่ได้นะครับ จะลงเฟซไม่ได้ เพราะผมทำโทรศัพท์ยังไม่เป็น ครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ